สวัสดีค่ะ พบกับมาดามคันทรี่ของดีในบ้านและสวนนะคะ อาชีพเงินล้านอยู่ที่บ้านก็รวยค่ะ วันนี้จะนำเสนอ ไม้ประดับไม้ด่างนะคะ ที่ราคาไม่ต้องสูงมากนัก และก็ใครๆก็สามารถปลูกได้นะคะ ขายได้แล้วก็ทำเงินได้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรกันบ้างนะคะ ต้นที่หนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือต้นพลูด่างค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงพลูด่างนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงต้นไม้ตั้งโต๊ะนะคะ ในออฟฟิศในบ้านนะคะ หรือว่าทั่วๆไปนะคะ หรือในอาคารก็ได้นะคะ เป็นไม้เลื้อยค่ะ เลี้ยงในน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าเลี้ยงในดินก็ได้นะคะ หรือดินวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ ชอบดินร่วนค่ะ ราคาหรือว่าหลักสิบขึ้นไปค่ะ ลำดับที่สองนั่นคือต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งนี่นะคะ เป็นไม้ที่ได้รับความนิยม ปลูกไว้บนอาคารบ้านเรือนในอาคารสำนักงานกันมานานแล้วนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศและช่วยดูดสารพิษได้ด้วยนะคะ มีลายประสีขาวหรือสีเหลือง โดยทั่วๆไปของใบนะคะ ราคาก็หลักสิบขึ้นไปค่ะ ลำดับต่อมานั้นก็คือว่านถุงเงินถุงทองค่ะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ลำต้นอยู่ใต้ดินคล้ายๆเผือกค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะคะ มีสีเขียวออกแกมขาวๆนิดๆนะคะ ชอบดินร่วนค่ะ น้ำปานกลางแดดรำไรนะคะ นอกจากนี้ยังเชื่อว่าทำให้ค้าขายดีด้วยนะคะ ราคาก็หลักร้อยค่ะ ลำดับที่สี่นะคะ พลูงาช้างหรือพลูด่างอินเดียนะคะ พลูอินโดนะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ ก็เป็นไม้อิงอาศัยนะคะ ลำต้นสีเขียวอ่อนค่ะ ใบเดี่ยวนะคะ เรียงสลับกันไปนะคะ เป็นรูปหัวใจถึงรูปไข่กว้างนะคะ ก็สามารถปลูกได้ในดินร่วนนะคะ ต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดรำไรถึงปานกลางนะคะ ราคาหรือก็หลักร้อย หลักสิบค่ะ ต่อมาลำดับที่ห้านะคะ นั่นก็คือขาไก่ด่างนะคะ เป็นไม้พุ่มค่ะ ลำต้นและกิ่งก้านมีสีม่วงดำนะคะ ลักษณะใบก็เป็นใบเดี่ยวค่ะ รูปรี ด้านบนมีสีเขียวปนสีเทาเงินนะและด่างขาวถึงครีมนะคะ ลักษณะดอกก็เป็นรูปแตรนะคะ โคนเป็นหลอดสั้นๆนะคะ ปลูกได้ในดินทั่วไปค่ะ ชอบแดดรำไรถึงแดดจัดนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ ราคาก็หลักสิบค่ะ ลำดับที่หกนะคะก็คือเปเปอร์หยกนะคะ เปเปอร์หยกนะคะเป็นไม้ล้มลุกอายุยืนนะคะโตเร็วนะคะมีหลายสายพันธุ์นะคะแตกต่างกันไปตามขนาดสีสันแล้วก็ลักษณะของลวดลายนะคะ ก็นับว่าเป็นไม้ประดับที่มีใบสวยงามนะคะ โดยเฉพาะสายพันธุ์ด่างนะคะ และก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะช่วยในเรื่องงานเงินทองนะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่หลักสิบค่ะ เจ็ด พุดด่างหรือพุดใบเงินนะคะเป็นพุ่มขนาดกลางค่ะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะมีใบเดี่ยวนะคะมีใบลักษณะเป็นใบเดี่ยวค่ะ รูปหอกปลายใบแหลมนะคะโคนใบแหลมขอบใบเรียบนะคะออกดอกเป็นช่อขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ ตอนกิ่งชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะชอบแดดค่ะราคาก็หลักร้อยค่ะ ลำดับที่แปดนะคะนั่นก็คือเงินไหลมาค่ะเป็นพันไม้ เลื้อยเถายาวนะคะลำต้นกลมสีเขียว โคนใบเป็นรูปลูกหัวลูกศรนะคะปลายใบเรียวแหลมใบสีเขียวหรือว่าด่างขาวก็ได้ค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะด้วยการปักชำค่ะราคานี่ก็หลักสิบเป็นต้นไปค่ะ ลำดับที่เก้านะคะนั่นก็คือคล้าด่างขาวค่ะหรือคล้าราชภัฏนะคะเป็นไม้มงคลนะคะเชื่อกันว่าช่วยคุ้มภัยคุ้มครองป้องกันรักษานะคะซึ่งถือว่าเป็นไม้ประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมเนื่องจากใบมีลักษณะด่างขาวหายากด้วยค่ะคล้าเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดรำไรนะคะไม่ต้องการน้ำมากค่ะรดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะราคาก็หลักร้อยขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะ ลำดับที่สิบนะคะต้นไอวี่หรือต้นตีนตุ๊กแกฝรั่งค่ะเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ได้รับความนิยมนะคะปลูกไว้ในบ้านนะคะเพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศที่มักจะ รับการแนะนำนะคะในการในระดับต้นๆกันเลยนะคะมีความสวยเก๋มีสไตล์ค่ะ สามารถปลูกได้ในดินร่วนนะคะชอบแสงแดดราคาก็หลักร้อยค่ะ สิบเอ็ดนะคะบอนอิเหนาค่ะหรือบอนสีอิเหนานะคะเรียกว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ที่มาแรงเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าสามารถปลูกไว้ในบ้านได้ค่ะทั้งเพิ่มสีสันให้กับสวนนะคะแล้วก็ยังทำให้บ้าน ในมุมนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยค่ะใบสีเขียวลายขาวนะคะชอบดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีค่ะอากาศหรือก็ต้องระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะชอบแดดรำไรค่ะบางคนก็ถือว่าบอนสีอิเหนาเป็นไม้มงคลด้วยนะคะนอกจากนี้ยังเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายทนทานใบสวยราคาหลักสิบขึ้นไปค่ะ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะตรงใจกันบ้างไหมคะสำหรับใครที่ชอบไม้ด่าง ที่ไม่สามารถจะซื้อในราคาสูงๆหรือบางคนก็ไม่ชอบราคาแพงชอบราคาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็สามารถเลือกมาเป็นเจ้าของกันได้นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้นำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับต้นไม้ใบไม้และเกี่ยวกับบ้าน ในคลิปต่อๆไปกันอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ